เดอะสตาร์ค่ะ แฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ และสำหรับคุณนภัสอิ่มใจเกื้อนะคะหรือคุณกันเดอะสตาร์ค่ะ ก็เป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรชื่อดังผู้ชนะจากการแข่งขันรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก ค่ะ ปัจจุบันมีผลงานมากมายให้ติดตามทั้งผลงานเพลง ผลงานการแสดง สังกัดค่าย Exact และ Love Is ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนี้นะครับผมก็เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ขอบคุณที่มอบให้กับผมในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นรางวัลที่อยากได้มานานมากแล้วครับเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าให้เราอย่ายุ่งเกี่ยวกับบุหรี่หรือว่าสิ่งเสพติดทุกชนิดจากครอบครัวนะครับผมแล้วก็คุณพ่อก็จะเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าเลยนะครับผมผมเองก็ได้สิ่งนี้มาจากคุณพ่อด้วยแล้วก็อยากจะบอกกับเยาวชนไทยทุกคนว่าสมัยนี้ครับเป็นยุคที่ผมว่ามันมีอะไรที่ท้าทายกว่าการไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเอ่ยหรือว่าสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งต่างๆมากมายกว่าการไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองเยอะๆครับผมจะได้ทำให้สังคมไทยของเราปลอดภัยจากบุหรี่แล้วก็สิ่งเสพติดทุกชนิดนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอขอบคุณคุณกันเดอะสตาร์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ประธานเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ในการมอบรางวัลอันทรงเกียรติทั้ง